โอเคครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีเด็กๆน้องๆหนูที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับโอเคนะฮะวันนี้นะครับผมพี่ก็จะมากินแหละ
ขนมครับทุกคน
ทีนี้ยังไม่มีใครกินข้าวเลยตั้งแต่เมื่อวาน
อืม
จนมาถึงเวลานี้เวลาเดิมเท่ากับว่าเราเนี่ยอดข้าวมาตั้งยี่สิบสี่ชั่วโมง
อือ
เพื่อมากินอะไร
ขนม
ขนม
ทำไมไม่กินข้าวกินขนมทำไมฮะ
อ่ะก็มันเยอะดี
ขนมไม่อิ่มเหมือนข้าวนะเออแต่ว่าขนมรอบนี้เยอะจัดเต็มนะครับผมเพราะพี่เนี่ยได้อดข้าวมายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมเพื่อมากินขนมขนมก็มีเยอะแยะเลยที่หนูนี่ชอบเออ
เหมือนภูเขาครับทุกคน
เออมาดูนี่ นี่นะฮะผมทุกคนดู โอ้โหน้ำหนักก็หนักอยู่นะเห็นไหม เยอะอยู่นะซื้อมาทั้งหมดก็หลายบาทอยู่นะครับผมหลายร้อยอยู่นะเออ
อืม
แต่ว่าถ้ากินข้าวเนี่ยเราอิ่มแล้ว
ใช่อิ่มแล้วสองร้อย
แต่นี่เป็นขนมสองร้อยเออ
อืม
มันมีทั้งหมดมีมีเลส่วนมากจะมีเล
ใช่
เลแล้วก็ทานตะวันนะครับผมโอเคก็นี่แหละครับทุกคนเห็นก็ เออหิวข้าวมากเลยอยากกินข้าวอ่ะไปเปลี่ยนเอาข้าวได้ไหม
แก่แล้ว
เปลี่ยนแล้วเหรอร้านเขาไม่ให้เราเอาคืนนี้เลยเออไม่ได้เนาะเอาอะไรเนี่ย
กินแล้ว
รีบเหรออ่ะรีบก็
กิน
จัดไปอืมเลนะครับของชอบเหมือนกัน โอ้
อืมแผ่นใหญ่ๆครับทุกคน
อร่อย ตะวันด้วย อืม
อืมอร่อย
อืม อร่อยจริง
อดข้าวยี่สิบสี่ชั่วโมงเพื่อมากินอันนี้
อืมเพื่อมากินขนม อืม
พี่บอยลองกินสีเขียวด้วยสิ เขียวเขียว
มา กินเลย
อืมอร่อย
สีเขียว
อร่อยมาก
รวมมิตร อืม
นี่แผ่นใหญ่มาก
อืม กินงี้ไม่หมดหรอก
กินยังไงก็ไม่หมด
เวอร์วัง
อืมคืออย่างนี้
กินทีละอันเดี๋ยวติดคอ
มันกินอย่างนี้ให้หมดเนี่ย
ทำไม่ได้หรอกปากน้อย
อืม
อ้าวปากเล็กนะพี่บอย
อืม
กินมมาเหมือนหมูเลย
ก็พี่เป็น เอฟ ซี มอนเดฟอะครับ
โอ้โห
อืม อืม
เติมตะวันเข้าไปด้วย
อืม อืม
เบาๆหน่อยสิ
อืม
ก็คือทำไมมันแตกจัง
กินอย่างนี้ไม่หมดง่ายหรอกพี่บอกแค่นั้นแหละ
โป้ง
มันกินอย่างนี้
มันยัดไม่ได้ดิปัญหา
อืม
มาพี่บอยเดี๋ยวหน่อยได้ป้านอ้าปากล่ะอ้า อย่าพึ่งอย่าพึ่งงับอ้าไว้รอเลย งำ นี่ และอันนี้ตะวัน ลงไป ลงไปให้หมด ลงไป เป็นไง ได้รสชาติไหม
อืมเต็มปากเลย กูจะป้อนป้อน กินเร็วๆนะ หนึ่งสองสาม
โอ้โห
รีบเคี้ยวรีบเคี้ยว
ก็บอกว่า
รีบเคี้ยว อืม
โอ้โหดูปังปังสิ
ไม่ตักกับกู
ใช่
อ้าว เมื่อกี้ เอฟ ซี มันเดฟ
เอียนโต๊ะ
อืม เปื้อนหมดเลย กินไงให้หมดวะ
มันลดให้ไหมเนี่ย
อืม
ลดให้ไหม
ไม่ลดอยู่เมื่อกี้มันเท่านี้เลย หลังจากจบคลิปนี้หนูเนทคงไม่อยากกินขนมละเบื่อ
นี่บอกว่ามันเยอะเกิน
ไม่ได้เพิ่มให้หน่อย ยังไม่รักการกิน
มาไปป้อม
ว้า
หนึ่งสองสาม
แป๊บนึง อ๋อ พอ เออ
อ่อนแอมาก อืม
ต่อไปนี้เราคงไม่กินขนม
เอาง่ายเลยตอนนี้
นี่ทุกคนอ่ะ
ปวดกรามแล้วตอนนี้
เลเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเลอะ
เยอะมาก
เออ
ปกติพวกเรากินเลยนะครับผมห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทกินแป๊บเดียวหมดแต่นี้กินแม่งไม่บกเลยเฮีย
ไม่หมดไม่ใช่ไม่บอก
ไม่ลดไม่ลด
ไม่ลดก็ไม่บวกนั่นแหละ
มันอันเดียวกันก็ไม่บก
ใหญ่ๆให้แล้ว ต้องตอนหาอันใหญ่ๆให้พี่บอยกินสิ
โอ้ยเนาะ
นี่พี่บอยต้องใหญ่ๆเหมือนพี่บอย
เจ้าของมากินนะ
นี่น่าจะเบื่อขนมละ
ไม่เบื่อ
กินผสมแต่อยากดู
ไม่ทุกคน
ช่วยกันดีให้หมดเร็ว อืม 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 กินไม่ลง โอ้ อิ่มแทนเขาอยู่เลย อือหือ ขอให้หมด
ได้
โอ้โหมันลดลงแล้วอ่ะ
เอาง่ายๆเลยตอนนี้ผมไม่รู้รสชาติอะไรอร่อยเลยทีนี้
รวมมิตร
มันกินแบบเยอะเกินไปมันไม่รู้ว่าอะไรอร่อยเลย
รวมมิตรไง
ปวดกรามมาก
ต้องปอนกินน้อยจัง
เฮ้ยก็หอมก้อม อืม
ไม่
อือหือ ปวดกรามมากน้ำก็ไม่ได้เอามาเย็ดแค่ อ๋อสู้หน่อยสิมันจะไม่หมดเร็วๆรัวๆเลยนึกกินที่แบบนึกแข่งอ่ะนึกกินแข่งเวลานึกกินแข่งนึกกินไง เอาเข้าไปแล้วก็เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเลย
โอ้
เอาละนี่อยากกินขนมไรปะเนี่ยจัดให้เต็ม
คำว่าใกล้หมด
ใช่ พี่บอยกินเหมือนเป็นหนูแหละ
ขอมุมมัมหน่อยละกัน อือหือ เป็นการกินที่ทรมานมาก
ไม่มีน้ำด้วยประเด็น
อืม
อืมอร่อย
ยังอร่อยอีกเหรอ
นั่นไงกินรวมกัน
โอ้ อิ่มมาก
กินไม่ลงแล้ว
<laughs> อิ่มมากบอกเลย อืม โคตรสกปรกเลยพี่บอย
เต็มตัวครับทุกคน
ปอนจัดเวอร์ชันมุมมามที่ปอนเอฟซีมันเดฟอืม อืมอืม อืม <laughs> เคี้ยวอร่อยทุกคนดูก่อน อืมอร่อยมากหอมหวานชื่นใจอือ จะหมดหรือไม่หมดก็ไปดูกัน อืม
กินไม่ลง
เราต้องอาศัยตรงนี้ผมชอบกินขนมอ้ำเอากำลังใจให้ หนึ่ง เฮ้ย สุดยอดมาก
อืม
สะใจไหม
ช
ชอบไหม
ชอบ
พูดอะไร
ชอบ
กินจนเอีย
กินไม่ลงอ่ะตอนนี้
เป็นการกินที่ทรมานมากกลืนไม่ลงจริงๆ
ไปหมดแล้วลิ้น
อืม
อ้าวถือเอาเนี่ยถือเอากินคนเดียวถือเอา
ไม่ถือไม่ถือ
ถือ ถือเอา
ไม่ต้องถือ
ถือเอาไปป้อนกลับบ้านเอานี่กลับ
ไป กลับบ้าน
ปล่อยมันกินอยู่นี่คนเดียวเราไม่ชอบอย่างนี้
ไปกลับบ้านครับ
ไปเอากลับไป
กลับบ้านทุกคนไป
คนไปโอเคครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมภารกิจสำหรับวันนี้ไม่สำเร็จปล่อยให้หนูมันกินคนเดียวไปฮะ
หนัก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 